สบายดีสบายดีสาชาวร้อยเนาะทุกคนเนาะโดยอ่ะก็ซึ่งเป็นที่ทุกคนน่ะจะฮู้จักว่าซั่นซะอ่ะทางสาร้อยนี่ก็เพิ่นก็มีชื่อเสียงโด่งดังในช่อง YouTube หลายๆคนเนาะที่มาถ่ายทําว่าซั่นซะโดยอ่าเป็นจังได๋มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้วโดยกินแล้วอืมา่ดก็คือว่ายังผู้เจ้าผู้งามคือเก่าเนาะเนาะเรื่องหัวใจนจังได๋ทุกมื้อนีก็คุยไปเรื่อยๆนี่ จะมีคนคุยแล้วมันบอกกับแคชิว่ามีกะถ้าสิว่ามีกแบบบ่มีกะบซ้ำกันขนาดแบบิโดนพิ่นกนระจังเสร็จมาเท่านึงเป็นโดนโ<อ>มาเสร็จมาเท่านึงอเอา้า<อ>ที่แบบว่าอยู่ในระหว่างการคุยกันนี่มีอยู่จักคนตอนนี้เนะี่ยจะคนเดียวคนเดียวบ่ คุยกันนี ca ่ดนปานไดล่ะกะบ่ได้ดนดอกยังบ่ทันได้ฮอดเดือนครับออหลังจากที่ซอรอยบอกว่าอ่ะถึกตัวเนาะช่วงนั้นแม่นบ่กมีคนใหม่เข้ามาอีกแล้วคนนึงอืมเป็นจังไดคนนี้กดีอยู่ดีอยู่แม่นบ่ไก่อนนี่ล่ะกยังบ่ฮู้เนาะอ๋อดสไตล์บุคลิกกับคนอ่าที่ตัวซรอย คือกันบ่กก็วันนี้คือได้ผู้นี้แบบเพิ่นเว้ากับแบบสุภาพนะแบบบอกเมดทุกอย่างนะบอกเมดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเพิ่นโอ้โก็คือบ่มีหยังปิดบังแม่นบอกแล้วที่บอกมาทั้งบดอ่าชาวร้อยคิดจังได๋กับเพิ่นบัดนี้อ่าแบบรู้สึกดีเนาะซื่อดีเวลาแบบมีคนบอกแบบบ่ได้ทําหยังเพิ่นก็บอกมืทุกอย่างทุกอย่างให้ดูนะแบบบปิดบังนะก็คือเพิ่นนี่เสนอมาบอกความจริงเกี่ยวกับเจ้าของอะไรให้ชาวร้อยหู้ เป็นจริงทีนี้เนาะแสดงว่าเพิ่นกับคนทางจริงใจเนาะกับเสารอยนี่เพราะว่าเพิ่นบอกรวยที่ทางเสารอยบดจงถามโอนเงินอืมอืขออนุญาตถามอายุเพิ่นบอกเลยรบอสประมาณใดก้าวลฟ์พอสมควรก็ใชพอสมควรเนาะหายชิดหมดบ่ประมาณนั้นละอ่าโดยโดยก็คือเพิ่นบอกเกี่ยวกับตัวตนเพิ่นเนาะจึงบอกมาก่อนเพราะว่าอีหยังเผื่อวันข้างหน้าเนาะถ้าเพิ่นบ่บอก อ่าแล้วซาลอยนี่หู้ทีหลังเพิ่นกับย่านซาลอยนี่หักเพิ่นบ่ได้เนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นบอกมานี่ซาลอยหักได้เบิดแม่นบ่ก็หับได้บ่มีหยังแบบอ่าติบันไดบ่ก็ได้แบบเพิ่นก็คือแบบผู้ใหญ่นะเฮ็ดหยังก็เว้าแบบ ตัดฝุดนะแบบประเด็นว่าแบบเด็กน้อยว่าอันที่เห็นหัวนะแบบกยิ่ใจญดูแลบ้านนี้ทางซาลอยนี่อ่ะได้บอกคนกันบอกเกี่ยวกับตัวเจ้าของอ่ะบอกว่าซาลอยนี่อ่มีลูกหนึ่งเนาะดแม่นบอกอ่ะกลายเป็นสาวไม่ฮางมาก่อนกลายบอกเมื่อแรกแมนบอกบอกเมื่อแต่ว่าการคนที่ผ่านมากะบอกได้บอกค้นจะัำได้บางคนับมาได้ดูดูนี่แหละแบบโป๊เชอร์ในกำมี้นะ โบเซื่อนี่เรื่องไหนที่บเซื่อนเบปันเถียวบอกว่ามีลูกอะไรเอาโบเซื่อว่าเจ้าจะตัวก็ยาววะแลรวมีผัวนี่ชีเชื่อคนละคำว่า,า,าวมีลูกเชื่อวนะ่ะจริแหละเนาะคนเฮาบ่มักดีเนาะเวลาเฮาบอกความจริงแล้วเฮาเฮาตัวดนะดูประเดี๋ยวไงเฮาตัวในสิ่งที่เฮาบ่มีว่ะสินะในกรณีที่เพิ่นบ่เซื่อเนาะเพิ่นเห็นทางสะดอยนี่ยังงามยังน้อยอยู่ว่าซั่นซะ เพิ่นนาบคิดธนาว่าดังสะดอยมีลูกแลว้วเพราะว่าเบิ่งจากอาณาตาหุ่นห้อยเนาะคือยังเป็นผู้สาวขึ้นไม่นี่แหละก็ <c oughs> อาจจะมีส่วนเนาะบัสีดัษษษดกี่ทางเพิ่อนบบเสื้อวัชร์นะแต่ความจริงเนาะหลายๆส่องความาถ่ายกับถึงสดอยกับพูดเป็น,นคำเดียวเนาะกับปัจจุบันกับมีลูกอ่าเคยมีสามีมาก่อนแต่ที่าม,มาถ่ายกับเป็นคำว่าเดียวกันแต่จะหากว่าสิออกสิตัวเนาะสิออก แบบออกซองหนีตัวมันมันไปเป็นไปบ่ได้โดยแน่นพราะว่าไผกะฮู้มันเนาะรวยใช้คลิถ้าว่าเฮาตัวแบบออกซองเออตัวได้อยูกุกว่ามันไปออกซีสนนันยังเนาะรวยอันนี้ออกซองแบบอ่าไปทั่วโลกตัวตะวีปมาซั่นจ้ะโดยเดย้อะมีแบบขาวๆเพิ่นจะมาเยี่ยมยามอยู่ปะจะรามิโย่นก็ว่าอยโยช่วงใดนเนาะเพิ่นสิมากะพุูนล่ะแบบเพิ่นมายามหนาวพูนล่ะเป็นมายามหนาว ยานาวเเพื่นีอน้นะเหมัก่อนาวก็ค oh, ือปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้ทางอเมอิกาล้วโอ้ยอยู่ยูเมริกาโอ้เนาะเฉพาะคนจะมาหมักช่วงหนาวเทกาน้อยู่ไกลเนาะแต่ว่าเรื่องการโุดมจะเป็นปัญหาเนาะ เด็ดกันยังคุยคกันเบื้งก่อนนะเนี่ยเราต้องใช้ศึกษาดูใจกันก่อนคุยมานี่แบบมีทั้งสตอทคิดไม่เบาว่ะจะคุยแบบกันแบบโดนประมาณไหนแบบจังออกซื่อฮะนะก็แบบอยากได้เพิ่นอยากได้แบบปีหนึ่ง่ะดูดูดูชำนั่นละอธิวว่าคุยกันแบบหาห้เดือนเปิดคือแบบ มันยังโบกันคนะนนจึงสลอยกับคยมีประสบการณ์แบบถือตัวถือถิ่มมากนะว่าอาจารยเนาะ,ะการจะเบิ่งใจอยู่ในลักปีนี่เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเลยเพราะว่าทางสลอยนี่กัผิดพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือมีลูกเนะา,กกาะครั้งที่สองมากถือเพอิ่นตัวเพราะจริงใจเพิ่นตัวก็กคือครั้งที่สองนี่จะเป็นครั้งที่สามเนาะ มาลุ้นตรงกันทุกคนเลยพี่สาวนี่ยักทีเป็นแบบได้มาน่โดยได่ทางสาวร้อยนี่ได้บอกคนเบาว่าเอาต้องคุยเบิ่งใจกันนี่อยู่ในรักปีโดยเพื่อนกระบอกไหมกระบอกประมาณนั้นโอ้แสดงว่าใจตรงกันเลยมันบอกการที่เราศึกษาเบิ่งใจกันเนาะเป็นเวลาหนึ่งปีนี่ก็ถือว่าเอาก็ได้หูดีใจใจเขกันเติมนึงแล้ว โดยจังสิมาออกแบบว่าเปิดเผยเนาะที่ว่าเออคบหากันเด้อหรือว่าซีมาหมั่นมาไม้ไว้เนาะกแบบตัวอย่างเนาะแบบอ่าเพิ่นอยู่อเมริกาแม่นบอกเชิญสลายก็อยู่ลาวเฮาเนาะการเบิ่งใจอยู่ในลักตีนี่ก็คิดเชียวอ่าเฮาแบบขออนุญาดวอานําเนาะแบบอ่าผัวเมียเมียอยู่ลาวผัวไปงานญี่างพุ่นไร้สาระเนาะอ่ะนี่คือการแบบสื่อสารเบิ่งใจกันไปแต่หากว่าเพิ่นมาเมื่อไรกะจะมีข่าวดีถ้าฮอดมื้อนั้นว่าซั่นใช่ กิดจะว่าเพิไปหาเงินเนาะอทำตังคิดมนมุมนั่นโดยโดยแล้วบันเรื่องเที่ยวสู้สาวเพน่นีิ่นได้มีการบบมีอยู่บ่บ่กเบ่มีมันบ่คนบอกว่มักเที่ยวโดยโแล้วสาวร้อยนี่มีความหมั่นใจเสื่อในตัว่นนีสักเปอร์เซ็นต์กประมาณ50%า0นนไปก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งจักกันหมพอเดือนมันบ่โดยเน่ ก็ถือว่าก็ถือว่ารายเติมเนาะ50%โดยอืมเพิ่นก็เป็นอ่าหนุ่มไทยนี่บ่บ่คนลางเป็นหนุ่มลาวเฮาเนาะโดยโดยโดยนี่แหละนี่แหละหาคนลาวจะได้สื่อสารกันง่ายกันไปกันมาเฮาก็จะได้อยู่ลาวเนาะอ่า่านกตัวอย่างเฮา่คุยกหนุ่มไทยเนาะเพิ่นเพิ่นยังให้เฮาไปอยู่พุ้น สมมติเราเอาไปบัได้ไนะมันก็ซีนีคัดแย่งกันอีกอนุ่มลาวคนับมาอยู่ลาวเรา <c ười> ก็คือทางทางสา่ร้อยนี่เน,นาะสมมติว่าในอนาคตข้งางหน้าแบบแต่งงานกันนี้เราก็ถามจะโดนในนอกกับอยากถามครั้งนึงว่าสา่ร้อยนี่สะดวกเป็นไงนะแบบออกเฮือนบอกหรือว่าจะไปสั่งเฮือนลังใหม่หรืออยู่น้เพึ่ฐนนะ,ะออกเฮือนนะในใ,นใจอยากจะออกเฮื่อนใ,นในใจอยากออกเฮือนอมันบอกลุย เยากหมว่าออกเงินเป็นของตัวเองเนาะโดยแม่มันสบายใะเวลาการไปกันมาก็สบายโดยเพื่อม่แม่แมแม่โดย่แม่่แม่แม่แม่ม่แม่่แม่แม่แ่แน่แแม่แม่แมุ่ย่แม่ม่ม่แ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 ่แม่แ่นเ่ม่แม่ม่แม่ม่่แม่ม่แม่แม่แม์นนซึ่งเพิ่นกบมี่แบบอ่าที่หม่่แน่ม่่่่่มมแแจเ่่ คือตามใจแต่กะในส่ว่าเขากะยังบม่ได้คุยกันถึงคนวละดูยังกะตามใจเแต่ว่าในส่วนการตามใจนี่ก็ให้ชาวรอยเพิ่นผิดเจรณาหรือว่าบึงเอาเองเนาะว่าในคนบกครองดูดูนี่เด้ดูไปทา้งหลายเหนือนนี่นอนนอนบ่เพื่อนอนก็เกิดมาจังหวัดในกับป้า ดูดย,ดยแล้วอ่าสาวลอยเลี้ยงลูกมาลำพังนี่จากปีก็จะนับประมาณนี้กับสองปีนี่อสองปีนี่มันบอกอเป็นยังไงการเลี้ยงลูกอ่าลำพังกะเมื่อยอยู่เมื่อยอยู่มันบอกพ็เป็นสบายนะการยัางไก่แบบมีแม่มีเอื้อยเลีเ้ยงซอยนี่แหละแม่แล้วก็เอื้อยเพิ่นซอยเบืองน้ำมัเนาะก็คือปัจจุบันนี้สาวลอยก็ยังอยู่นี่เคลื่อนแม่มั้ยบอก ก็ถือว่าเก่งเนาะแบบว่าเลี้ยงดูคนเดียวถือว่าสุดยอดเลยตัวน้นอยก็คือทั้งหมดนี่เป็นดีมีแห้งอยู่บ่ทั้งลูกก็ใช่ดีมีแหง้งต้องการบางช่วงอันเดือนดรังจะเจ็บท้องกับเป็นไข่ะคือเ<ด>มื่อนี่เช้าแล้วมันบ่เช้าแล้วจากปีก็ลูกนะสองปีปลายสองปีปลายเนาะนในในเป็นอะไรเป็นยามคำกลางคืนนี่เป็นแอร์เป็นไหอยู่บบ่่อยวะ เือว่าเรี่ยงง่ายอยู่บ่กะง่ายอยู่แบบเพิ่นกะบว่าเวลาว่าบอกกะจักความือโดยโดยก็ได้กับแบบไปเชโนหรือว่าไปบุญนี่ก็เวลาเห็นอันแบบกระตุนนะเขาจ้าหงอยอยู่กันบอกว่าโมเอากัญญาลูกเอ้ยโมมีเงินกะโมเอากัญญาเนาะแม่อ้โแสดงว่าเพลินนี่เอาง่ายๆกันน้อยแต่โตเนาะแต่ว่าความคิดเพมันมีมาแล้วอ่าคำว่าเฮาบ่มีเงินเพป็นการใช้ข้าใจอ่ะ บ่มีเงินก็คือมาต้องซื้อบ่ได้อยู่แล้วเนาะดูเพิ่นน่ะจะเข้าใจตัวนี้เลยทุกคนเลยแต่ว่าไปกับเอื้อยวัดเอื้อยเพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ได้ไอ้วุญก็คือการแต่ว่าบ่เอาเห็นอยู่ก็บ่เอ้าดูซื้อให้ยไหนจงเอาคั่นว่าอยากได้เองนี่บ่บ่ยากวัดได้คั่นเฮาซื้อให้แล้วเอามันบ่โดยไปว่าอ่าสมมุดนิดหน่อยจนหลายเนาะไปเห็นนี่แอวแม่หนะโบได้ก็จนให้ว่าซั่นซะบางคนว่าซั่นนะแต่ว่าอันนี้เพิ่นได้ไปนําลุงก็ไปซื้อแบบเพิ่นให้ ขี่แบบรถไดทั้งธนาก็รขี่นั่นแหละก็ยาอืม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 สะดวกง่ายสิบสบายคนเลยโดยโดยเบียงง่ายเนาะดูสะรวยนี่แล้วทุกมือนี่เพิ่นยังกินนมอยู่บ่โดยกินนมกล่องกินนมกล่องบ่มีห่อยัง่กินนะมันก็หลายอย่างเลยแบบมีทั้งนมเปรี้ยวทั้งนมอันนั่นนี่เล็กแตอยตแล้วก็มีเล็กแต่เย็นยังนั่นกล่องน้อยอ่ะนะก็คืออ่านมยังเพิ่นก็กินได้แม่นบ่โดยอือืมอืม บ้านี้เรื่องเขากินนอะเพิ่นกินหลายอยู่วะกินข้าวแซ่บอยู่บ่กินข้าวแซ่บนี่และวางรังนี่แหละวางซื้อยาวิตามินให้เพิ่นกินโดยบำรุงเนาะแต่ก็ถือว่าซาลอยนี่ก็เก่งเนาะแล้วก็เลี้ยงลูกมาขึ้นมาแบบมีความสละติดโตแต่น้อยแล้วก็มีความหู้จักว่าฉันเนาะแบบเพิ่นเนี่ยน้อยแต่โตแต่ว่าความคิดเพิ่นอาจจะเป็นแบบผู้ใหญ่เลยก็มีทุกคนเลยคิดสว่าแบบ ไปลินไปเที่ยวเนาะเพิ่นปวดแอบมาเลยอ่ายังได้เครื่องได้ของยังเลยซื้อให้จังเงาเนาะแล้วปัจจุบันนี้ทางสาวดอยยาไปเฮ็ดเวียกแวะแบบยุทธ์ทะนามเดบมันยอกกับน้องน้องก็เลยยุดนทสิมีงานดองบ่โองานดองน้องสาวโดยน้องสาวล่เมื่อใดฮะมันเมื่อ7ค่ดคำ มีึเจ็ดคำเดือนนี้เป็นบ่โดยแม่นออกมาเจ็ดคำอืมอืมอืมดือนงานดวงฉันจัดอยู่ในบ้านนี่บ่โดยจูแต่จะทำบ้านเองแต่ว่ากะอันไปซูกับเจ้านะโอไปซูอยู่บ้านใดมาเนี่ยบ้านกุ้งแขมันกุ้งแขดูอ๋อกะบวกไปมาไดนมากุ้งแขเนาะโดยโดยเดี๋ยจะเสียหักก่อนเห็ดเบียเห็ดงานกันเนาะเพราะว่าเตรียม จัดงานแต่งให้น้องสาวหวังว่างานต่อไปอ่ะสิเป็นงานสาวลอยจักมือไรเนาะคิดว่านอกคนคุยใช้เวลาคุยในระหว่างปีเพื่อ่าแลรกคนได้บอกบ่ทุกที่สาวลอยคุยว่าคนจะมาเล่ามือใดฮะนะปีใดบอกเดีวแบบเพิ่นมักมาเดินเป็นชุดชองกะล่างจากปีเนี่ยเหมือนเราบอกเดินปีนี้ปีหน้าเลยเดยแบบปีใหม่สงการนี่เพิ่นเพิ่นผมมาเนี่ยปะ มาแม่นบ่เพราะว่าช่วงนี้มันึกยามฮ้อนฮ้อนเพิ่นบ่มักฮ้อนเนาะมายามหน้าเนาะโดยหน้าตาเพิ่นกะเวลาคุยกันกับวิดีโอคอข้างแห่บ่โดยครเปิดกล้องเป็นจังได๋หน้าตาเพิ่นบุคลิกของเพิ่นแบบยิ้มหัวนะเพิ่นกอารมณ์ดีเลยอารมณ์ดีคโดยสําหรับรอยว่าอายุสีบ่ได้เป็นปัญหาอีหยังเนาะ คุยแบบคาร่าถูกอกถูกใจกันเนาะหรือว่าแบบอันคุยแบบอันถูกอีลิกอะอาชิโบมีปัญหาเนาะโดยคือว่าอะไรเนาะอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขเพื่นว่าความเขาอกเขาใจกันเนาะแกล้มคุยแล้วเนาะเติมเต็มความหักให้เฮาหรือว่าความอบอุ่นเนาะทางกายและใจมันก็อยู่นรงกันได้ใช่ไหมจ๊ะึ่งว่าแบบเฮาสิ ซึ่งว่าอยู่เหนาะเราก็เอาเล็แบบเข้าหักเขาค่ะนะเข้าหักเขากะมีประโยชน์เนาะป่ะโยชหักหักขางเดียวหักไปเดียวเจ็บไปเดียวอีกถ้าที่นี่เอาทีพ้นเขาหักเขาดีกว่าเลยเอ็มเขากะชิยอมทุกอย่างค่ะนะอย่างนี้คะนี่กันเขาหักเขาเปิดเขาเปิดจีโคอยแต่เอาใจเขาละเขาเปิดบริสุทธิเขาที่พูดจะเขาสิตีเ้างวไหนกับผู้เนาะแต่ว่าคนที่ีักแพงเขานี่ แม่ตะยุงแมงวันก็เพิ่นบ่ให้ตอมพุ่นแหละเออว่าซะนี่คือควจริงเนาะทุกคนเลือกคนที่ดีกับเฮาดีกว่าเลือกไปดีคนที่บ่ดีกับเฮาเนาะโดยอ่าก็ถือว่าคนีถือว่าโอเคโดยโดยาในมื้อนี้ะมาดินมาเยี่ยมยามทาไทย ทางสาวลอยมีคนคุยล้วก็ดีมุกดีใจน้ำเนาะก็ขอให้เจอหักแท้หรือว่าเจอคนดีๆเนาะเขามาดูแล่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปว่าชันจ้ะและกัวงวงว่าหนุ่มเล้าคนนี้เนาะจะบดตัวาสาวลอยคือหนุ่มไทยที่ผ่านมาโดยโดยกขอให้หักนี่มันยืนเนาะไปสู่ภาคววิวาว่าฉันแหละ ทุกคนเลยเขาจะดุลกันโอ้โหหายซาลอยนทุกคนเลยสมัครนะครับครั้งนี้เนาะโดยนะโอเคสำหรับคลิปนี้กับถ้าเฮามาเมื่อนี้กับมาด้วยความอาเอรงเกินว่ะเต็มแบบด้วยความหักเนาะความ<ด>หักแพงของซาลอยกับหนุ่มลาวเฮาเหงานอยู่อเมริกา<ด>เฮาจะหลุนอีกทีก็ต่อเมื่อเพิ่นมาว่าหน้าตาเพิ่นจะเป็นแบบใดอ่าคือว,ว่าการคุยกับซาลอยนี่จะใช้เวลาจนบันไดาบางทีอาจจะฮอดปีก็มีทุกคนเลย เอาโอเคเนาะเดี๋ยวทีมงานอากาศสิคอโต้กับก่อนใบอากาศหนาคนละเรามีกัดจะมาเยี่ยมยาใหม่เนาะสำหรับที่นี่เขากล่าวคำว่าสบายดี